อย่าเพิ่งท่องศัพท์จีนถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ เริ่มเรียนภาษาจีนนะแล้วก็เริ่มที่จะจำตัวจีนค่ะ แต่ก็ล้มเหลวนะคะ แล้วก็ล้มเลิกท้อไปกลางทางก่อน เนื่องจากศัพท์จีนนะคะจำยากนะคะแล้วด้วยตัวหนังสือที่คล้ายๆกันนะคะ รวมถึงจำนวนขีดที่เยอะนะคะ พอทุกคนจำศัพท์ไม่ได้นะคะจำตัวจีนไม่ได้ก็อาจจะล้มเลิกแล้วก็ท้อแท้นะคะ แล้วก็จนเลิกเรียนภาษาจีนไปในที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ YUMI ก็มีวิธีในการจำศัพท์จีนนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยนำวิธีนี้ไปใช้นะคะแล้วก็จะได้จำศัพท์จีนได้อย่างง่ายๆ สบายๆนะคะ ซึ่งวิธีนั้นก็คือให้พวกเราจำศัพท์จีนเป็นหมวดหมู่ค่ะ เป็นหมวดหมู่ยังไง หมวดหมู่คำสรรพนามก็อยู่ด้วยกันนะคะสำหรับหมวดหมู่คำกริยาก็อยู่ด้วยกัน หมวดหมู่สำหรับคำนามก็อยู่ด้วยกันนะคะ ให้พวกเราจำเป็นประเภทของคำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ YUMI ให้นี้จะเป็นคำศัพท์ของ HSK ระดับ1นะ ซึ่งสำหรับใครที่เรียนภาษาจีนเนี่ยจะต้องเคยเจอคำเหล่านี้แน่นอนนะคะ อย่างเช่นในชุดแรกนะคะ เป็นคำสรรพนามเนาะเป็นคำที่ใช้แทนตัวเองใช้แทนตัวบุคคลนะคะคำแรกนะคะ我คำต่อมา我们你你们他他们คำพวกนี้นะคะก็จะเป็นคำสรรพนามจะเห็นได้ว่าแค่นี้เราก็จำได้ถึง 6 คำแล้วนะ ถ้าเราเนี่ยจัดหมวดหมู่ของคำศัพท์ไว้แบบนี้นะ มาดูกันในส่วนของชุดถัดไปค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของคำนามนะคำนามที่เป็นคำศัพท์ของ HSK 1 นะคะคำแรกเลยนะคะเจียเจียที่แปลว่าบ้านนะคะคำต่อไปค่ะ饭店饭店คำต่อไปค่ะ医院医院คำต่อไปค่ะ火车站火车站คำพวกนี้นะคะก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของคำนามเวลาพวกเราจำนะคะ ก็จัดหมวดหมู่แบบนี้นะจะทำให้พวกเราเนี่ยจำได้ง่ายขึ้น ในส่วนของชุดสุดท้ายค่ะ เป็นตัวอย่างของคำกริยานะ 看看ที่แปลว่าดูนะคะ 听听听ที่แปลว่าฟังนะคะ 读读读ที่แปลว่าอ่านนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ来来来ที่แปลว่ามานั่นเองนะคะ เราก็ค่อยๆจำไปนะคะ เป็นหมวดหมู่นะคะ การทำแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยจำศัพท์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่สับสนแล้วก็ไม่ตีกันในหัวของเรานั่นเองค่ะ พวกเราก็ลองนำวิธีนี้ไปฝึกใช้กันดูนะคะ ถ้าพวกเราชื่นชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ YUMI ไปแล้ว บ๊ายบาย 再见。